ออแค่นู่น,นี้เพ่นก็จะขายโค้ง่นีไปเดี๋ยวจะถอยครับเนาะ อันนี้ก็สินปิงหมูปิงมีลูกบ่ามาจยตัวมีเหาลาบปุ้นนะพอทจะหมูหลาบปุ้นนะถุงกี่บาทนั่นห้สบาทครับห้บาททูอยู่บ้านไหนไอ้อยู่บานนี่ครับอ๋อมีมดนั่นลาบลานั่นลาบหยังมีลาบหลาบไอ๋อไโอ้แฮมมีมดเลย อ,อ,อันนี้มีการหน้าทุกวัน,ท,วนทุกวันตีนเนาะโอ้เดี๋ยวผมประยัดเตยบอกกันเนาะเอาละไปพอ,อยล้าน,ลนี่ขายหยัยยห่ง,งโอ้ปลาจอมบะหันมเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอายปลาจอมหน่อยหนึ่งไหมเนาโอ้ปลาจ้มครับ ว,วันนี้กาดปลาจอมเลดไข่ยถุงกี่บาทอันนี้ไส่ปลาค่ะไส่ปลาอ๋อปลาจอมนี่เส้นถุง,งละสิบบาท,บบาทยำแล้วยำแล้วกระป๋องวันละปีสีเออรสชาติจะอีลถุงนี้กี่บาทถุงละสิบบาทเหมือนกันเจ้าเดีย๋ยวเนื้ยแจมูอันนี้คือไส้ปลาถุงละสิบบาทยำแล้วยำแบบร้อยละนี่หรอนี่ปลาจอมยำเดานี่ปลาจอมยำถุงสิบบาทเหมือนกันเหมือนกันเจ้าอ่าผมมาสองถุง ลองกินพอว่าผมไม่ได้กินเหมือนละเปิ้ลข้าว่ายำใส่ถ้าลางติดมาต้อเจ้าครับครับตีการไปปงทุกวันตี๊ดเลยค่ะเออสแกนได้กันนี่สแกนได้สแกนดีมีกครับเดี๋ยวจะสแกนกันซาบัดโอเคพ่อทอกเกลี่ยเป็นดุนเลยแม่เลยดุนกี่บาทนี่กิโลสามกิโลสามสิบโอ้สุดยอด ก็เท่าไก่หนึ่งก <Clar> ็มีนี่ค่ะฝรั่ยาไทยกันเน่าโอ้โเจ้าเจ้าตัวเจ้าตัวยิ้มตัวเนอร์ยิ้มเลยเน่าโอ้โหบรรยการนี้เป็นอย่างมโหนขนาดเนอะม่วนขนาดเลยมีห่านนอนี่นี่โอ้โนอสุดยอดล้านี่ อย่างเ่ะแม่เตาสุมามนมนะยาไทนเนอไปมน่ยครับจะได้เอาไปคือจะมูมาเอวหวันนักหนักเตาเ <c oughs> ตาอ๋อมีปลายืยนตัวเอง phải yên tôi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  oh, thể loại karne côn lắc thật là cho một thời ไม่กล้าบนมากัน,นักขนาะเลยมีตึงของี่น้องชาวบ้านมีตึงของอันนี้ก็เป็นโซน่างเนาะอันนี้ขายเกิบอันนั้นก็จะเป็นอันนั้นเป็นของเต้นเดี๋ยวต้องไปฟอกันเนาะเร็วไปพอเต้นกันขอ,อ,องกินของว่ากันนักขนาะ

โอ้เสื้อผ้าก่อนหนักโอ้ใหญ่แท้ๆการนี่ใหญ่แท้ๆใ,ใหญ่ขนาดเลยการนี่ ดูมาเตะแม่เยอะแม่ได้ของกินละวันนี้มีหนึ่งตัวโอ้โไข่นี่เตะไผ่พัดเลยแม่มโ้มีเ่าถ้วยวันนี้ไวละสิบห้าบาท อันนี้เผิ่นหัวข,ข้ขาวเคบมข้าวแคบบ้านยังแม่ข้า้าาแบบนมจองเจ้าอ๋อเมจ่องโอ้ข,ข้าวเค็มเมจ่องใส่มาขายแม่โปงอยู่ในไก่บะไก่กันจ้าโอ้ฮะนะอันนี้ข,ข้าวเคบโอ้บันข้าวเจ็บขอบังครับแม่ ไปต่อไปต่อฟ่าเป็นว่าการแม่โป่งนี่คนขับกัวใส่ควนนักขณดเลย

ผมสุดยอดเลยพอเป็นแม่เลี้ยงแต้เลยแน่ยนาโบคันลิเกได้แม่แม่เลี้ยงเลยนะแต่ใครฮู้แม่เลี้ยงตัวชื่อแม่เลี้ยงเนี่ยครับตายอ๋อเป็นคนละปูนเนี่ยแน่นอนขออนุญาตเอาไปลงเนี่ยหนึ่งเตือนเนาะขอบคุณครับ นี <c oughs> โอเคจมุดเจ้าจุ้งเลยได้ได้สองอย่างโอ้ได้หันหลากหลายแท้เลยเนอะเดี๋ยวเนอะเอาละได้เวลาปีกแล้วลครับ <laughs> à đây là cát nát mềm phồng